สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สาวัตถิยัง วิหารติ เชตะวะเน อนาถาปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโว ติ ภะทันเตติ เต ภิกขุ ภะวะโต ปัจจโสสุง ภควา เอตทะโวจะ เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสมารทายะ เอกาทิสานิสังสาปาติกังขากตเม เอกาทัสสะ สุขังอุปติสุขัง ปฏิพุชตินะนะปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหนติอมนุสสานังปิโยโหนติเทวตารักขันตินาสะอิคิวาวิสังวาสัทธังวากามติตุวาตัง จิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีทติอาสามุลโหกาลังกโรติ อุตริงอปติววิชันโต พรัมหมโลกูปโคโหติเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายาภาวิตายาพหุรีกตายายานีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสะมารทายะอิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังคาอัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติห้าการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติห้าการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติห้าการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจห้าการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัจจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปานาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพภูตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพบุคลาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวปริยาปันนาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิปัจจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยเวราพยาปชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุริสาเวราพยาปชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอริยาเวราพยาปชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอนริยาเวราพยาปชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพเทวาเวราพยาปชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพมนุสสาเวราพยาปชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ